สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับซูเปอร์ซันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นต้นไม้กันนะครับทุกคน โอเคนะ เราก็จะมาดูวิธีการแต่งตัวเป็นต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้นะ ก่อนอื่นสีเราจะใช้เป็นสีเขียวนะ เพื่อให้เนียนๆเป็นต้นไม้นะครับทุกคน ส่วนหัวก็จะใช้เป็นต้นไม้หมวกคนสวนนะครับ ต้นไม้กัดหัวผมแล้วเนี่ย โอ้ยเจ็บ ส่วนตัวก็จะใช้เป็นโอไซริสนะครับ โอเคนะ ก็จะเป็นชุดมัมมี่นะครับ จากนั้นส่วนหลังเราก็จะใช้เป็นกระเป๋าเป้ตัวนี้นะครับ กระเป๋าตัวกระบองเพชรนะ โอเค เดี๋ยวนะ โอไซริสนะ เดี๋ยวนะ โอ โอไซริส โอเคนะครับ แล้วก็จะไปที่ไอเทมเพื่อไปกดบัตรนะ มาดูก่อนว่าเป็นประมาณไหนตัวผม มากดบัตรกันนะครับ ผมก็จะมาเล่นเป็นนินจานะ แล้วก็เดี๋ยวนะนินจาผมมีบัตรบ้างไหม ไม่มีนะครับ เอ้ย มีนะ ก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปเล่นโหมดผู้เชี่ยวชาญ สิบห้า คนนะ โอเคนะครับ มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ไปแล้วนะครับ โอเค เจอคนอย่างไวเลยนะครับ เจอห้องอย่างไว อืม ไหนดูซิมีสีอะไรบ้างให้ผมใช้บ้าง
เยอรมนี
โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เยอรมนี
โอ้โห สีเหลือง สีเขียวอ่อนน่ากลัวมาก
สนุกจังสี่คนแล้ว
แสบตามาก โอ้โห โอ้โห
เอ้ยกูเจอแล้วว่ะประเทศเขมรว่ะ
โอ้สีขาวไปท่าเต้นด้วยอ่ะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนตัวนี้นะ เอิ่ม สีขาวทำได้ไงอ่ะ ไปอยู่ที่อื่นแล้วเปลี่ยนสีอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเตือนที่อื่นแล้วเปลี่ยนสีนะ
บ้าเวลาตาแล้วสินะ ให้เวลาตามันเลี้ยว
ไม่รู้นะครับทุกคน <laughs> โว้ว โอเคนะครับ เราก็จะมาดูกันนะว่านินจานะ โอเค นี่คือนินจานะครับ เราก็จะใช้ตัวรองเท้านะครับทุกคน รองเท้านะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วิ่งไปมาร์คคนได้นะครับทุกคน โอเค ตัวแฝงก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียวอ่อน มี sniper นะครับ sniper ผมว่าน่าจะ น่าจะสีดำไหม ส่วนสีขาวน่าจะเป็นสับปะเหร่อนะ เพราะว่าวิ่งตามผมนะ เออ ทำไรอ่ะ <laughs> มีใครบ้างไหม มีใครให้ปาดบ้าง โอ้ สับเปลือจริงด้วยนะครับ โอเค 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 นะ เดี๋ยวนะ สุดยอด ซ่อนเนียนมาก เอ่อ sniper ไปอีกหนึ่ง sniper ยิง เอ่อ ผมจะกดดีไหมทุกคน กดดีกว่าเนาะ โอเคนะครับ เอ่อ ต้นไม้ของผมกำลังจับตามองนะ สีแดง จำไว้ให้ดี อะชุ เรียบร้อย นินจาสามารถไปป่าได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ คนที่ถูกมาร์กไว้แล้วจะสามารถถูกปาดได้นะ อู้ ขาวลากมาเพียบเลย อืม อ่า ทุกคนผมมีเทคนิคนะ ถ้าเรากดรองเท้าวิ่งเร็วแล้วเราค่อยไปปาดนะครับทุกคน เราก็จะสามารถทั้งวิ่งเร็วและหายตัวด้วยนะ หลังจากที่เราไปปาดแล้วเราจะหายตัวอีกห้าวินะ นับว่าดีมากเลยแหละ ฮะ สีแดง โอ้ เพียบ
สไนและ
เดี๋ยวนะมีตะกะไหมอะ อ้าว อุ้ย ผมกดผิด สีเขียวน่าสงสัย อ้าว ทำไมผมน่าสงสัยล่ะ ใครบอกอะ
ขาวสไนครับ สีขาวคือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
sniper
ผมเขียวอ่อน ผมเขียวอ่อน
สีขาวเป็น
ผมไม่ใช่สีเขียว
sniper
มีวิญญาณ ถูกต้องมีวิญญาณ ไม่มีจอมตะกละนะ แล้วอีกคนโดนปาดได้ไงอะ เขียว เขียวทำอะไรผิด
สีขาวเป็นสีขาวเป็น ถ้าไม่ใช่ผมโหวตสีขาว
เขียวสะกดจิตอ๋อ ว่าสีเขียวไม่ได้ทำนะ
สีขาวถ้าไม่ใช่ผมก็เป็นขาว
เออ สีขาวไม่ได้ทำผมจะบอกดีไหม ทุกคนวัวสีขาว เอา สุดยอดรักแม่น โอเคนะ สีขาวก็ไม่ได้ทำนะทุกคน <laughs>
ใครเป็นหมอครับตอนนี้
โอเคนะ โอเค เราก็เอายังไงดีนะ ทุกคนโหวตสี สี
ว่าเป็นหรอ
ผมไม่รู้แล้วเนี่ย
สีขาว
เจอที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมมาร์คเพื่อนผมไปก่อนแล้วกันว่าสีขาวเป็นสัปเหร่อและสีดำเป็น sniper นะ
รอศพให้หมอมาชุบก่อน
สีเขียวผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นนักสะกดจิตเปล่า
แล้วนะ
จริงเปล่า เพราะว่าน่าจะลูกเรือนะ นะผมว่าผมคิดเฉยๆนะ ใช่ลูกเรือไหม มาดูกัน เขาคือลูกเรือนะครับ แล้วสีน้ำตาลจะบอกเพื่อ น้ำตาลเป็นแน่เลย มา มา อุ้ย ไปไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ตามดีกว่า ตามไปเดี๋ยวผมโดนปาด <laughs> เอาสักคน ฟิบ โอเคนะ จะมีเครื่องหมายเหมือนอาวุธนินจา mark คนอยู่นะครับ ว่าคนที่เรา mark ไว้อยู่ตรงไหนนะ แล้วเราก็สามารถดูได้นะครับ ว่าเขาอยู่ตรงนี้จริงๆนะ ดูนะครับ กำลังวิ่งมาตรงห้องคนขับ แล้วผมก็ไปปาด เขาก็อยู่ตรงห้องคนขับพอดี โอเคนะ กดสิเพื่อน สาม เดี๋ยวนะ โอ้ สีชมพูไปแล้ว ที่ผม mark ไว้ สีซากุระ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ ฉันเป็นหมอ โอ้ย
ขาวไปหมอแล้วผมเห็นหมออยู่เมื่อกี้
ตอนนี้นี้มีหมอ ก็ความอย่างยาวเลยทุกคนโหวตสีม่วง
โอ้ยนั่นน่ะ คนแรกอะไปเลยผมเห็นหมออยู่หมอยังหมอมันตายไปแล้ว
โหวตทำไม คือโหวตทำไมอ่ะ
ตายตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ผมว่าสีน้ำตาลเป็นแหละ เห็นสงสัยคนอื่นตั้งแต่ตาเมื่อกี้แหละ ไม่ก็น้ำตาลอะวิญญาณผมว่า น้ำตาลไปเถอะ
หมอตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ
รายงาน
ตายอะ
ทั้งๆที่มันมีหมอ
สีขาวไปเลยครับ
ฮะ หมอไปแล้วเหรอ พูดจริงเหรอ
ขาวสีขาว
เหลืองพูดจริงเหรอ คือ เดี๋ยวนะ ม่วง ม่วง น้ำตาล เหลืองขาวผมงงไปหมดแล้วเนี่ย คือยังไง ฮะ ยังไงครับเนี่ย
อ่อนได้
อ้าวไปแล้วเหรอ
ผมเจอละอ่อนอ่อน
ไม่มีใครถูกบทออกเพราะเสมอ เอา โอเคนะ ผมว่าซากุระน่าจะเป็นวิญญาณละ ผมไม่รู้น้ำตาลเป็นอะไรตอนเนี้ย เอิ่ม ทุกคนครับถึงเครื่องสื่อสารจะพังแต่เราสามารถดู quest ผ่านแผนแผนที่ได้นะ แผนที่ แผนที่ แผนที่อะไรล่ะ นี่แน่ ส้ม นี่ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อนผมปาด สีดำปาด เหลือหนึ่งภารกิจเท่านั้น ขาไปรายงานแน่เลย เยี่ยมเลยเพื่อน นี่ ยอด โอเค เขาไม่ได้ปาดแน่นอน เพราะสีดำปาด เขาสามารถพูดได้ว่าเขาไม่ได้ปาด <laughs> นะ หัวสีม่วง ทุกคนหัวสีม่วง ม่วงทำไม ผมว่าสีน้ำตาลน่าจะดีกว่านะ หรือสีเหลือง ผมว่า โอ้ งงไปหมดแล้ว โอเวอร์โหลด ไปเลย หัวสีเหลืองหัวสีขาวเอาสีอะไรกันแน่ครับสีม่วง ม่วงมาแล้วแหละ ม่วงก็ไม่ใช่ผมว่า <laughs> เดี๋ยวตัวแฝงที่สามคน โอเคนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ
ไม่โบดโบดไม่โบ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง